สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง และตอนนี้อยู่ริมโขงครับพี่น้องบรรยากาศริมโขงนะครับ หลังจากที่อ่าไก่ไปเฮ็ดบุญมาแล้วครับพี่น้องพาพี่น้องมาอยู่อ่าฝั่งโขงริมโขงครับพี่น้องบรรยากาศนะครับและตอนนี้นะครับ โค้งเพิ่นมางามแท้พี่น้อง พาพี่น้องเฮ็ดบุญ งามงามเดะพี่น้องอยู่ในวัดก็ได้เข้ามากราบไหว้แล้ว กราบไหว้ขอพรแล้วพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปอันแรกก็สิเห็นเนาะพี่น้องเนาะอืมสวยงามครับ เพิ่นว่าห้ามยืนถ่ายรูปว่าซั้นพี่น้อง นั่งก่อน <laughs> เออ พี่น้องกำลังอ่าพากันมากราบไหว้ขอพรเนาะพี่น้องเนาะนะครับหลายๆคนก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับ คือจั่งเพิ่นว่าล่ะพี่น้องบุญบุญนี้บ่มีไผปานแกก มันบ่แหกออกได้คือจั่งไม้ผ่ากลาง คือจั่งเรากินข้าวเรากินเราก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั้นผู้บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องอนุโมทนาอ่าสาธุบุญเอานำกันเด้อครับเด้อนะครับพาพี่น้องอ่ามาเฮ็ดบุญชมบรรยากาศนะครับ วัดปากเซนะครับพี่น้องอ่าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาครั้งแรกในชีวิตของไก่เลยเด้อพี่น้องมาครั้งแรกเลยนะครับ ได้ยินแต่ชื่อพี่น้องเบิ่งอ่าบรรยากาศ มาทำบุญก่อนสิเดินทางไปต่อนะครับ ย่างเบิ่งริมโขงก่อนพี่น้องบรรยากาศ ดีหลายบรรยากาศงามนะครับหลายๆคนก็สิเคยมาเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับไก่นี่เป็นเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่ได้มาอ่าสถานที่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะพี่น้องเนาะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับพู้นพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นก็กำลังเมียเพิ่นขี่เรือเมียแล้วพี่น้อง ขี่เรือเมียแล้วพู้นพู้นครับ เห็นบ่พี่น้องกำลังขี่เรือกลับ เบิ่งหมอลำสอดแจ้งแล้วก็ขี่เรือกลับ เห็นบ่พี่น้อง เป็นปราสาทหินมางามแท้ ปราสาทเป็นหินอยู่กลางน้ำพู้นครับ แม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาล ลายตาบ่พี่น้อง งามคัก พี่น้องฝั่งลาวเพิ่นก็กำลัง อ่า สิกลับฝั่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดยามมื้อแลงเพิ่นก็สิมาใหม่ บางคนก็กลับ บางคนก็บ่กลับนะครับ เพื่อที่สิอยู่ อ่า เอาบุญเอาทาน แล้วก็อยู่ฟังหมอลำ มีหมอลำหลายคณะหลายมื้อหลายคืนนะครับ มื้อนี้ มื้อคืนนี้ คืนสุด น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วครับ ค่ำคืนนี้เนาะนะครับ มื้อหนึ่งนั่น อั่น ไปเสี่ยงเซียมซีพี่น้อง ไปเซียมซีแหม เซียมซีขอโชคเพิ่น บ่ได้ อั่น แต่ว่าบ่ได้ อั่น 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 ไก่บ่ได้ อั่น อั่น ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อหนึ่งน่ะ ถ่ายบ่ทัน นี่ล่ะครับพี่น้อง ได้มา อ่า เซียมซีอยู่ เดี๋ยวไก่สิบอกว่าไก่ได้ ไก่ อั่น สิบอกว่าไก่ได้เลขหยัง มันตก มันตกสองอันแหมพี่น้อง ตกสองอัน ไก่ก็ว่าคือบ่ให้โชคอันเดียว จั่งสิได้ อั่น อันนี้มันจั่งบ่หลาย หลายเลขหลายเบอร์ ไก่ว่า ตกสองอันพี่น้อง สงสัยเพิ่นให้เทิงบนเทิงล่าง <laughs> เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ มักก็จัด บ่มักก็ผ่าน ไสล่ะ เดี๋ยวไก่หาเลขก่อนพี่น้อง หาเลขก่อน เลข เลขที่ไก่ อั่น เฮ็ดตก ที่ไก่ อั่น เซียมซีได้ ไสล่ะ คันพี่น้องมีโชคนำหั้นเดะ มื้อแลงก็ไปเที่ยว เอ่อ ฝั่งลาวก็ได้ตั่วมื้อแลง โอ๊ย หาบ่พ้อดอกพี่น้อง บอก บอก อั่น บอกพี่น้องเอาก็แล้ว ก็แล้วกันนะครับ เสี่ยงเซียมซีได้สิบเก้ากับสิบห้าพี่น้อง สิบเก้ากับสิบห้า หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้านะครับ ว่า อั่น ขอ อั่น โชค อั่น อั่น ลาวมื้อแลงแหน่เด้อ กับ อั่น ไทย อ่า วันที่สิบหกกุมภานี้ ไก่ว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลย อั่น ไปเสี่ยงเซียมซีหว่างหนึ่งนั่นล่ะครับ ก็เลยไปเซียมซีได้ อั่น หนึ่ง หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้าว่าซั้น เฮ็ดบุญแล้วก็สบายใจแล้วครับบัดนี้พี่น้อง เบิด อ่า เบิดทุกข์เบิดโศกแล้วเนาะบัดนี้พี่น้องเนาะ คลาย อ่า ฟาดเคราะห์ไปแล้ว ก็บัดนี้ก็สิมีตั้งแต่ อ่า ความสุข ความเจริญ มั่งมีศรีสุข แต่สิ่งดีดีเข้ามาในชีวิตแหล้วเนาะครับบัดนี้ไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทุกคนทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณ อ่า ทุกๆคนทุกๆท่านที่คอยให้กำลังใจทักทายตามข่าวตามคราว บ่ลืมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ให้ฮักแพงให้เบิ่งแยงแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ดีอกดีใจ พี่น้องฮักแพงเบิ่งแยงก็ได้ ได้อะไรอะลูก เดินซื้ออะไร
อันเดินวิ่งไม้
เดิน
อ๋อ เลิศ
ได้ได้ผ้าเช็ดตัว
เออผ้าเช็ดตัว
แล้วก็ตั้งโต๊ะ
มัน มันไปทางนี้มันสอด อั่น หม้องรถ
เอาเวทีคือ
หลังเวทีใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่เราทำระบาดเลย
แล้วแล้วถ้าไปข้างรถเราล่ะ ตรงรถเราจอด
นี่แหละครูไปนี่เลย
ตรงเลยใช่ไหม
ใช่ออกทาง
พอมาทางนั้นมันก็หลงทางแล้วบัดนี้
มีหน้ามี
เออ มี หลงทางเลยพี่น้อง ของค้าของขายก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ไกลหลงทางแล้ว จะว่าหลง ใหญ่หลายก็ได้ กว้างหลายก็ได้ ของค้าของขายก็หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ กระเป๋าคืออยากได้แท้ มีแต่งามงามพี่น้อง อยากได้กระเป๋า สวยแรง
นี่นะตาสะอ่อนเนาะเนี่ยเนาะ
อืม ข้างในแฮ่งงาม เนี่ยอยากได้แบบเนี้ยพี่น้องกระเป๋า สิ่งที่อยากได้คืออยากได้แบบนี้เลยกระเป๋านี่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  ห้อยสีน้ำตาลนี่
ก็เอาเลย ส่งอันหนูผักเลยจัง
สวยอะ ย่างเบิ่งบรรยากาศ อ่า ยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องครับ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ อ่า ช่วยข้าวช่วยน้ำแล้ว มื้อนี้ทำบุญเรียบร้อยแล้ว อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็สิเดินทางกันไปต่อ พี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ำคืนนี้ครับ มื้อแลงนี้นะครับ เล่นอยู่อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะครับ รอทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน ใกล้สิขออนุญาต อ่า เข้าเฝ้าพระอินทร์ซะก่อนบัดนี้พี่น้อง มึนตาบ่ขึ้นแล้วนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ